สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์กุ๊กไก่ MG Big Big Auto Sale ชลบุรีอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเจอกันที่นี่เลยบูธโรบินสันนะคะไลฟ์สไตล์ที่บ่อวินอำเภอศรีราชานะคะ วันนี้เอ่อ MG Big Big ของเรานะคะ มาออกเอารถมาโชว์จอดอยู่ที่หน้าลานเอ่อชั้นหนึ่งห้างโรบินสันนะคะ อยู่ตรงที่หน้าบริเวณซูเปอร์สปอร์ตเลยนะคะ วันนี้เราเอานี่เลยรถสองรุ่นนะคะ มาจอดโชว์ในรุ่นของ MG ZS นะคะ กับในรุ่นของกระบะ Xpander เป็นตัวกระบะแคปยกสูงอยู่แล้วมาดูกระบะกันว่าวันนี้มีโปรโมชั่นอะไรนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาแต่เป็นยกสูงตัวท็อปสุดเลยนะคะ เห็นอย่างนี้นะคะที่เราเอามาแต่งเห็นไหมคะ มีการตกแต่งนะคะกระเอ่อฝากระโปรงนะคะ ติดเอ่อตัวอักษรนะคะ แล้วก็จะมีล้อแม็กมาดูล้อแม็กกันเลยตัวนี้นะคะ นี่นะคะล้อแม็กสวยงามนะคะ มีทั้งยางทั้งแม็กมีการแต่งซุ้มล้อด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะรุ่นนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูภายในกัน ตัวนี้จะเป็นตัวกุญแจอัจฉริยะนะคะ นี่เป็นระบบภายในก็จะเป็น push start เป็นเบาะหนังนะคะ สี two-tone นะคะ เรียบหรูนะคะ แล้วก็จะมีจอมีกล้องหลังให้ด้วยเป็นรุ่นท็อปนะคะ สามารถเปิด Open Cab ได้แบบนี้ อ่า นะคะ เป็นสีขาวนะคะ โปรโมชั่นสุดพิเศษวันนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่จองรถของเราที่บูธที่นี้ได้ตัวออปชั่นตัวท็อปราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน วันนี้พิเศษเลยนะคะ ออกรถใช้เงินที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ แต่งสวยๆแบบนี้เลย ล้อแม็กยางเปลี่ยนใหม่แถมได้รถตัวท็อปด้วย อย่าอ่านะคะ ตัวนี้สำหรับลูกค้าที่จองที่นั้นอย่าลืมนะคะแวะเข้ามาดูก่อนแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นตัว MG ZS นะคะ อันนี้ก็โปรโมชั่นสุดพิเศษเหมือนกันนะคะ ออกรถใช้เงินศูนย์บาท โอ้โห ไม่ซื้อตอนนี้จะซื้อตอนไหน นี่เลยนะคะ ZS เป็นรุ่นตัวท็อปนะคะ ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ เป็นตัวท็อปของ ZS ตัวนี้จะมีซันรูฟนะคะ เดี๋ยวมาดูภายในกันนะคะ ภายในของ MG ZS นี่นะคะ ก็จะมีจอ มีกล้องหลังใบใน two-tone เบาะไฟฟ้านะคะ มีระบบสั่งงานที่เสียงแอสมาร์ทเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะล้อแม็กนี่นะคะหกเจ็ดนะคะ โปรโมชั่นสุดพิเศษเหมือนกันตอนนี้ ออกรถ ZS ฟรีดาวน์ฟรีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันใช้เงินศูนย์บาทเท่านั้นเองนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะคะโปรโมชั่นเด็ดนะคะ เราอยู่ที่นี่ถึงวันที่สี่ อาทิตย์ที่สี่นี้กรกฎาคมเท่านั้น ถ้าอยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมมาพบเราวันสุดท้ายแล้ววันอาทิตย์นี้ที่สี่กรกฎาคมนะคะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ